สวัสดีครับ ผมปุ้ยธวัชชัยครับผม วันนี้ก็เป็นช่องใหม่นะครับ แล้วก็เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ที่ได้ เริ่มนะครับ ตั้งใจที่จะเล่านะครับ เล่าเรื่องราวนะครับ ที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็น้องๆนะครับ ได้ลองเอาไปปรับใช้นะครับ ได้ลองเอาไปคิดต่อนะครับผม ผมอยากจะเล่าเรื่องราวก็คือว่านะครับ ก็ผมเองอายุ สี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ หลายเรื่องหลายราวเนี่ยผมคิดว่ามีประโยชน์สำหรับการ นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ในการตั้งเป้าหมายนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จในหลายเรื่องนะครับ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่สำเร็จที่อยากจะต้องทำต่อนะครับ วันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ ผมว่าในเรื่องของเป้าหมายนะครับ หรือว่าความฝันที่เราอยากจะได้นะครับ แล้วก็ ความจริงนะครับ อันเจ็บปวดที่เราเรียนจบแล้ว แล้วเราต้องเจอนะครับ วันนี้ก็จะเล่าให้ฟัง อ่ะ เริ่มเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้เป็นภาพแรกเลยนะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนแหละนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คงอยากจะมีบ้านสักหนึ่งหลัง ถูกไหมครับ <coughs> ด้วยน้ำพักน้ำแรงที่เป็นของตัวเองนะครับผม ซึ่งบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะครับ ในพื้นที่หนึ่งงานนะครับ อาจจะมีสองชั้นนะครับ มีสองห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำนะครับ มีห้องนั่งเล่นเนี่ย ผมว่ามูลค่านะครับ ก็คงจะมากกว่า สามจุดห้า ล้านแน่ๆเลยนะครับ อันนี้คือพื้นที่ที่ผมอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านที่อยู่ในตัวเมืองเลยก็จะมีมูลค่าที่สูงกว่านี้นะครับ ต่อมาครับผมนะเมื่อมี บ้านแล้วนะครับ ก็อยากจะได้รถสักหนึ่งคันนะครับผม ซึ่งรถสักหนึ่งคันอาจจะเป็นรถเก๋งนะครับ พออยู่พอใช้นะครับผม ผมพูดถึงเป้าหมายที่เราเรียนจบแล้วประมาณสักสิบปีเนาะ เราก็อยากจะได้รถสักหนึ่งคันนะครับผม ก็รถคันนี้อาจจะมูลค่าประมาณ หกถึงเจ็ดแสนบาทนะครับ ทุกวันนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าใช้แล้วก็จะไม่ ไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับ ก็พอที่จะ ซื้อได้เนาะนะ ต่อมานะครับผม และหลายคนบางท่านก็อาจจะมีแฟนแล้วนะครับผม มีแฟน อ้าว เดี๋ยวพูดถึงแฟน และหลายคนก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ที่ ที่เราอยากจะดูแลอุปการะนะครับ ถ้าเราได้ทำงานแล้วเราก็อยากจะมีเงินใส่ไม้ใส่มือนะครับ ให้ท่านได้ใช้สอยไว้ทำบุญนะครับ เดือนละ ห้าพัน หนึ่งหมื่น บาท ถูกไหมครับ อ่า แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เพื่อให้มีความมั่นคงทางชีวิตนะครับ เราก็อยากจะมีเงินเก็บนะครับ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ดี บางคน สามแสน ห้าแสน บางคน หนึ่งล้าน บางคนมากกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับ ความฝันของ ของ ของแต่ละคน อันนี้ไม่เหมือนกันเนาะนะครับผม ก็ ยังไงต่อครับ เอามารวมกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้น หลายคนอาจจะมีความฝันที่มากกว่านี้นะนะครับมีบ้าน มีรถนะครับ ดูแลพ่อแม่นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มีเงินเก็บนะครับ รวมกันเนี่ย มันความฝันเนี่ย สำหรับ อ่า บางคนก็อาจจะมีประมาณสัก ห้าล้านบวกๆนะครับผม อ่ะมาดูความจริงบ้างนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ ในเมื่อเรียนหนังสือมานะครับก็ถึงเวลาที่จะต้องเรียนจบแล้วนะครับผมจบปริญญาตรีนะครับปโทเนาะจบ ปวสปวชอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็วันที่เรียนจบคือคือวันที่หนึ่งนะครับที่ที่คุณจะต้องได้รับผิดชอบตัวเองนะครับ แต่ว่าตลอดเวลาที่คุณจะเรียนจบเนี่ยตั้งแต่อนุบาลยันมหาลัยเนี่ยผมเชื่อว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยคงส่งเสียคุณนะมากกว่า นะครับหนึ่งล้านบาทแน่ๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรทั้งค่ากินค่าเรียนนะครับค่าสถานที่ค่าไปติวเรียนพิเศษอะไรต่างๆมันนับไม่ถ้วนนะครับที่ ที่พ่อแม่ได้ ได้ทุ่มเทให้กับเรานะครับวันนี้เราเรียนจบแล้วนะครับเอายังไงดีนะครับผม หลายๆคนก็ ไปเริ่มงานใหม่นะครับที่มีเงินเดือนประมาณสัก สองหมื่น ละกันนะครับ หมื่นห้าพัน สองหมื่น สามหมื่น ก็แล้วแต่นะครับโอกาสของใครมันอันนี้ผมไม่ ได้อะไรมากมายนะครับผมลงไว้เป็นตัวเลขกลมๆไว้ที่ประมาณ สองหมื่น บาทเนาะนะครับประมาณนี้ ถามน้องๆที่เรียนจบใหม่มานะครับว่าเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทแย่ไหมนะครับหลายๆคนบอกว่าก็โอเคนะใช้ชีวิตได้นะครับสะดวกสบายเลยแหละเนาะอ่ะก็มาลองดูกันว่า ถ้า สองหมื่น ที่เราได้ในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่านะครับเราต้องซื้อกับข้าวอาหารสามมื้อเลยไม่ได้ไม่ได้อาศัยพ่อแม่แล้วนะ มื้อเช้านะครับสักห้าสิบบาทหนึ่งจานบวกค่ากาแฟนะครับตอนเที่ยงอาจจะตีไว้สักหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนเย็นอีกสักหนึ่งร้อยบาท สามมื้อก็คือสามร้อยถูกไหมครับผม ผ่านไปหนึ่งเดือนก็คือเราต้องจ่ายค่ากับข้าวเนี่ยประมาณสัก เก้าพัน บาทต่อเดือนถูกไหม ตอนนี้เรามีอยู่ สองหมื่น ที่เราได้มาลบค่ากับข้าวไป เก้าพัน เราเหลือเงินแค่หมื่นนิดๆแล้วนะครับตอนนี้ไม่เยอะนะครับ พอเราไปทำงานแล้วเชื่อว่าคงคงมีคนน้อยมากอะที่จะได้อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ออกไปทำงานใกล้บ้านนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่แล้วก็คงจะได้ไปที่ไกลๆหน่อยก็ต้องได้พักที่พักหอพักคอนโดนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเช่านะครับตามความหรูของที่พักที่เราอยู่นะครับผมโดยเฉลี่ยก็จะประมาณ สามพันห้าร้อย สามพัน ห้าพัน นะครับต่อเดือนเนาะ ต่อไปครับอันนี้ภาพอาจจะยังไม่มานะครับก็จะเป็นค่าอินเทอร์เน็ตค่าของใช้ค่าของกินนี่ผมลงน้อยมากนะครับจริงๆมันควรจะประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทขึ้นไปแหละนะครับ ก็มันต้องได้ใช้แน่ๆค่าอินเทอร์เน็ตนะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็คือห้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับ ยังมีค่าช้อปปิ้งค่าเสื้อผ้าค่าเครื่องสำอางอะไรต่างๆที่เราต้องใช้นะครับค่ายาสีฟันแปรงสีฟันค่าสบู่ยาสระผมแชมพูพวกนี้นะครับ อ่ะเดือนหนึ่งประมาณสัก สองพัน บาทต่อเดือนแล้วกันนะครับผม มาดูครับว่าถ้ารวม ยังยังมีค่าเดินทางอีกอ่ะยังมีค่าเดินทางยังไม่หมดนะครับ พูดมาแล้วก็เหนื่อยแทนนะครับยังมีค่าเดินทางไงครับก็คือนั่งแท็กซี่ไปทำงานนะครับนั่งรถบัสนะครับไปกลับเช้าเย็นนะครับ อ่าค่ามอเตอร์ไซค์ ยังไม่พูดเนาะค่ามอเตอร์ไซค์ก็เติมน้ำมันถูกไหมครับวันหนึ่งก็ คงเป็นวันละร้อยหรือไม่สองวันร้อยก็แล้วแต่นะครับต่อแต่ตกหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะประมาณสัก สองพัน บาทได้นะครับ ค่าเดินทาง มีอีกไหมครับ อ่า ค่า take care ดูแลแฟนครับผม มีแฟนแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมว่ามีแล้วแหละนะครับ ก็ต้องทำยังไงนะครับ ก็อาจจะต้องได้ ควักกระเป๋าดูแลแฟนนิดนึงนะครับ ค่าไปดูหนังไปสร้างความสัมพันธ์กันนะครับผม ก็ให้เวลากับครอบ ให้เวลากับแฟน พูดง่ายๆนะครับ กินข้าวร่วมกันอะไรต่างๆนะครับ ก็เดือนหนึ่งก็คงจะประมาณสัก สามพัน บาทนี่ผมเผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้เยอะนิดนึงเนาะ เดี๋ยวไม่ว่ากันนะครับ ต่อมาครับ ก็คือเอาตั้งแต่มาตั้งแต่เราเรียนจบมานะครับ เงินเดือนที่เราได้หักลบทุกอย่างที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือที่ ห้าร้อย บาทต่อเดือน เอ่อ ห้าร้อย บาทต่อเดือน บางคนอาจจะมีเยอะกว่านี้นะ เหลือเยอะกว่านี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ บางคนก็ประหยัดมากๆเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แล้วลองมา มาคิดซิว่า หนึ่ง ปีมันจะเหลือเท่าไหร่ ถ้า ห้าร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับ ห้าร้อย บาทต่อเดือนจะ หนึ่ง ปีก็คือ หกพัน บาทถูกไหมครับ เหลือเงินเก็บอยู่ หกพัน บาท ผมให้เวลา สิบ ปีเพื่อจะเอาความฝันพวกนั้นนะครับ มา มาเกิดให้เป็นความจริงนะครับ ความฝันเรา ห้า ล้านเนี่ย นะ แต่หนึ่งปีเราเก็บได้ หกพัน สิบ ปีก็คือเท่าไหร่ครับ หกหมื่น อันนี้ผมใส่คอม เอ่อ ใส่ตัวคอมมาผิดนะครับ มัน หกหมื่น บาทต่อปี ต่อ สิบ ปี อ่า ต่อ สิบ ปีไม่ใช่ต่อเดือนครับ หกหมื่น บาทต่อ สิบ ปี เห็นไหมว่ามันไกลกันมากๆเลยกับ ห้า ล้านบาทที่เราต้องการ ในเมื่อมันไม่ได้อย่างนั้นต้องทำยังไงครับ ผ่านเวลาไปประมาณหนึ่ง เราก็จำเป็นที่จะต้องเป็นอะไรครับ เป็นหนี้นะฮะ เราต้องไปกู้สินะครับ ต้องไปกู้หนี้นะครับ ไปกู้ผ่อนบ้าน ผ่อนรถนะครับ มันก็จะเป็นวงจรที่ทำให้เราไม่มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมต้องคุยกับลูกชายผมนะครับ วันนี้ สิบเอ็ด ขวบ สิบสอง ขวบกำลังจะเข้ามหนึ่งนะครับ ก็เอาความฝันอาชีพที่เขาอยากจะทำเนี่ยมากาง แล้วก็มาไล่เรียงกันว่าแบบเนี้ยนะครับ เขาจะ เขาจะอยู่ได้ไหม ถ้าวันหนึ่งพ่อแม่นะครับ ให้เขาไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะครับ ก็เลยต้องได้คุยกับเขาอย่างจริงจังนะครับ เพื่อจะได้คุยในเรื่องของเป้าหมายนะครับ เพราะว่าทุกอาชีพดีหมด แต่ว่าการวางแผนที่ดีเนี่ยจะทำให้เขาในการคว้า จะทำให้เขาคว้าเป้าหมายของเขาได้เร็วกว่าเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เพราะว่าที่โรงเรียนไม่ ไม่ได้สอนแน่ๆเรื่องพวกนี้นะครับ ผมเชื่อเลยนะครับ เรื่องการเงินการลงทุนที่โรงเรียนไม่มีสอน เขาจะสอนให้เราเป็นคนเก่งอย่างเดียวเพื่อให้ไปอยู่ในระบบนะครับ แต่วันนี้เราจะสอนลูกเราให้เป็นคนสร้างระบบขึ้นมา เพื่อที่เขาจะได้เรียนได้ทำงานนะครับ ให้คว้าความฝันได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นไอเดียนะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับ สนใจลองเอาไปปรับใช้และเอาไปคิดนะครับ เดี๋ยว อี พี สอง เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังว่านะครับ เราจะเป็นเจ้าของระบบได้ยังไงนะครับ เราจะสร้างระบบได้ยังไง เราถึงจะสามารถคว้าความฝันของเราได้ โดยที่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องขายตรงนะ ผมว่าทุกอาชีพมันดีหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี สอง นะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ